สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับช่องหลินหลิวชวนเล่น
หลินหลิวชวนเล่นนะคะ
วันนี้เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ
ก็
บ้านโมเดลจิ๋ว
จิ๋ว
ของเลโก้แบบละเอียดเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เราจะมารี อันนี้เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับบ้านโมเดลจิ๋วหลังนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ จากภายนอกก็จะเป็นแบบนี้ แล้ว กล่องนี้ก็จะเป็นแบบบ้านโมเดลจิ๋วที่เราซื้อมาประดิษฐ์นะคะ ประมาณกล่องละสี่ประมาณกล่องละสี่ร้อยบาท พอเราสั่งมาก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างข้าง แล้วเราก็จะมารีวิวหลังนี้ก่อนนะคะ เปิดข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าบ้านหลังที่เราจะรีวิวก็ไม่ใช่หลังแรกที่เราประดิษฐ์นะคะ หลังแรกที่เราประดิษฐ์อยู่ที่บ้านใหม่ค่ะ เดี๋ยวพอไปถึงบ้านใหม่เราก็จะรีวิวเกี่ยวกับบ้านหลังแรกที่ประดิษฐ์ทีหลังนะคะ เราจะมาชมในตัวบ้านเราก็จะชมหน้าบ้านก่อน เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก่อนเข้าบ้าน ก็จะเห็นเป็นสวนดอกไม้เล็กๆหน้าบ้านนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วพอเราเริ่มเข้ามาในตัวบ้าน ก็จะเป็นแบบนี้ นี่พอเข้ามาในตัวบ้านแล้วเราก็จะเจอห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกแล้วก็จะมีโต๊ะเล็กๆ มีหนังสือด้วยค่ะ และ แล้วก็จะมีห้อง และติดกับห้องรับแขกก็จะมีห้องครัว นี่ เป็นเคาน์เตอร์ที่ติดกับโต๊ะกินอาหารแบบนี้เลยนะคะ และ พอเราขึ้นไปชั้นสอง เราก็จะเจอเป็นห้องนอนค่ะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีโต๊ะทำงาน เห็นเก้าอี้ แล้วก็มีเก้าอี้นวม แล้วก็จะมีระเบียงนี้ด้วยนะคะ ระเบียงก็จะมีต้นไม้เล็กๆตกแต่งด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกใสสามารถดูวิวข้างบนได้ค่ะ และข้างหลังนี้ก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะบ้านของหลิวนะคะ นี่เป็นกล่องของหลิว ตัวบ้านมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ เป็นจุดของหลิวนะคะ แล้ว แล้วก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยค่ะ แล้วก็เข้าในบ้านก็มีพวกเลโก้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อปิดไฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้ว แล้วอันนี้เป็นห้องนั่งเล่น เข้ามาก็จะเจอห้องครัว แล้วต่อไปห้องนั่งเล่นที่มีเอมม่า ห้องนอนใหญ่กับห้องนอนเล็กที่มีสองคน แล้วก็ ถ้าเปิดไฟแล้วซูมมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อัน อันนี้ที่หลินนั่งนะคะมันก็จะมีแต้มสีด้วยอาหารเยอะแยะเลยนะคะ งั้นเราไป ชมเกี่ยวกับละครของเลโก้กันเลยค่ะ ตอนมากนะคะ